สบายดี
ไปดี
โอ้ขายเจียนเนาะ
นั่นแล้ว
ไม่ได้มา สามปีแล้วมั้งเนี่ย เปลี่ยนไปหลายเนาะเวียงทองเขาเนาะ เดี๋ยวนี้เราเป็น กำแพงเขื่อนเลย
เวียงทองเปลี่ยนไป
เวียงทองเปลี่ยนไป แต่ว่าเขามอง เขามองอีกมุมหนึ่งก็ดีเลยเนาะจะได้เปิดร้าน เพราะว่ามีตูบมาให้นั่งกิน นั่นวะ
นั่นแล้ว
มีตูบมานั่งกินเด้ออันนี้ร้านอยู่ใส่ไงบอกพี่น้องเขาหน่อย
อยู่บ้านน้ำยาง
มาลำย่าง
เนี่ยน้ำยางแคบกันเจือนนี่แล้ว
แคมสันเขื่อนเด้อพี่น้อง
แคบกันเจือน
อืม
เจือน
เขื่อนน้ำเทินเขาเนี่ย
อ่านั่นละ
ไกลไปไกลมา อ่ะพี่น้องไกลไปไกลมาครับ ติดสันเขื่อนแล้วครับประเทศเป็นตูบไว้ มองนั่งกิน จีน จีนก็จะเป็น ใหม่นะครับแซ่บมาก อืม เดี๋ยวไปตลาดก่อนเดี๋ยวจะกลับมา โบเบิร์ดง่ายแล้ววะ
โมโหแต่ว่ามาค่ำระเบิด
โมหูเนาะ บอกข้ามเนาะไปตลาดแป๊บเดียว อืมเดี๋ยวไปเลาะตลาดกันเด้อ
สิไปเอาตั้งไปให้เขาเจ้าไหม
หืม
มาเขาบอกเอาตั้งไปให้เขาเจ้าพูดเข้ามาไหม
อ๋อ ไปตลาดก่อนแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
อืม แซ่บมากเลย แซ่บครับ ติดสันเขื่อนแล้วครับ เปลี่ยนไปครับอันนี้บ้านแม่เฒ่า บ้านแม่เฒ่า บ้านแม่เฒ่า อันนี้บ้าน อ่าป้าไหวนะครับหลังนั้นกับบ้านแม่เฒ่าบ้านนิพนธ์ครับ นี่จะบ้านแม่เฒ่ามาเลยครับติด สันเขื่อนเวียงทองครับ เปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมากเลยครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปตลาดเวียงทองมาเนี่ยกับลุง พอดีลืมแล้วชาร์จแบตครับแต่ไปเลาะตลาด พี่น้องจำได้ป่ะครับเนี่ย สบายดี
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 ไกด์ของเราครับพาเที่ยวจอมทอง
สาวแป๊ะ
เนี่ยพาเที่ยวจอมทอง เดี๋ยวจะไปกราบพระธาตุภูเวียงเดี๋ยวไปนำบ่
ไป
ไปอีกนะ
จังหูกาบ <laughs> อาสิบูติเลอแต่เจ
อืม
คอย
ไปเราจะไปตลาดกันครับบัดนี้
ไปตลาดไปล้อตลาดว่ามีอย่างแน่ มันฝนตกอะไรเนี่ยป่าละน้อยเราลุก
โอ้ตอนนะ
ว่ามีป่าละเมื่อ
บอกตอนอำเภอเลย
นะครับลุงกำลังจะพาไปตลาดนี่คือตัวเมืองเวียงทองนะครับ
กะทิปักแอบอยู่กับเพื่อนพอดีกันแซ่บ
เดี๋ยวจะไปเลาะ ตลาดจักหน้อย ไปเบิ่งตลาดเวียงทองครับ
คำละเนาะ
เมืองเวียงทองก็มีภูเขาอ้อมนะครับมีภูเขาอ้อม ปัจจุบันก็ได้มาเห็นแล้วว่าความเปลี่ยนแปลงคือมีแนวกั้นน้ำนะครับของเขื่อนน้ำเทิน เขื่อนน้ำเทินที่อยู่บ้านพ่อเฒ่าพุ่นล่ะครับ ที่อยู่บ้านพ้นเจริญนะครับ กั้นน้ำอยู่พุ่นนี่น้ำมาฮอดเวียงทองแล้วครับเมืองเวียงทองเลย ที่นี่นี่ชาวบ้านอยู่เมืองเวียงทองเพิ่นก็เปรียบเสมือนอยู่หน้าเขื่อน เพิ่นก็มีน้ำนะครับเพิ่นก็จะมีปลากินนะครับทั้งพี่เห็นเพราะว่าเห็นชาวบ้านเพิ่นไปใส่หม่อง
กันไม่มีไว้
ได้ปลามาผู้ละหลายเติบครับ อ่าเดี๋ยวเราไปเลาะตลาดกันตลาดเวียงทองครับ
สิบห้าพัน
ฮะ เออออกมาตลาดนี่นะเลยจะหอนมันทองแวะอะไร เออเออ
สบายดีเมืองเวียงทองครับ
อ่าแล้วแต่ว่าสอัน
เมืองเวียงทองแขวงบริคำไซสปป.ลาวครับ ก็อยู่ ในแขวงเดียวกัน กับ บ้านพ่อเฒ่านะครับ แขวงก็คือจังหวัดครับ
ต้นมามันยังเก็บนะพี่
ถ้าลงมาแบบ
ตลาด เจ้าตั้งเลยไป
เวียงทอง
หน้าเนี่ยเลย
ถามแลกเงินแล้วมั้ย ลง แลกเงินเก็บอะ
บ่มีพ่ออีนี้
จะไปถามนี่มือเลยเดี๋ยวนี้คำ
มอเอาที่นี้ก็ได้
บอก เอามานำสามแสนแล้วเออเอามาเอามาให้ก่อนเนอะแลกคืนให้ ภาษาเอาเงินบาทไปเลย น่าเดี๋ยวให้ไกด์เราพาเที่ยว
ไปหาทางก้น
เจ้าของพื้นที่ พาไปไหมทางไหน เจ้าของพื้นที่
อ่าลงมาเป็นบ้าน
มานั่นนะ สบายดีสบายดี อ่าชมบรรยากาศครับชมบรรยากาศ สบายดี
หลายเดี๋ยวดับ
ก็จะมีสินค้าทั่วไปนะครับส่วนของใช้ เสื้อผ้า ครับจะเป็นโซนน้ำมีก็จะเป็นโซนกับเขา เราชาร์จโทรศัพท์อยู่ทางไหน
อยู่
ร้านโทรศัพท์ทางคุณเนาะ
ในตุ๊กตา
อืมอืม
บ่มีแรงแล้ว
หืม
มีเมียก็เอาชนช่องอ่ะ
หืม หาผู้สาวมาลง โอ้ลุงส่วนไปหาผู้สาวครับ <laughs>
นี่เห็นบ่นิ้วนิ้วสองนิ้วท่าแล้วนี่
ฮะ
นิ้วสองนิ้วท่าแล้วนี่
ว้าวสบายดีสบายดีอ่ะยกมายกมายกมาอ่า สบายดีเด้อ อ่า โอ้ของกินเนาะ หลายเลยครับ
โลอันนี้เที่ยว
ไก่แจ้งว่าเนี่ย
หืม
ไทยแลนด์
โอ้ไข่ ไข่แล่นครับ ไข่แล่นไข่แล่น ได้ซิมแล้วไข่แล่น
อะไรคะเราซอกเบื้องต้นนะคะอ่าเราจะมาตุ้มเนาะ
เอาเลยเอาเลย
ตัวกองฮอ
มา
มัดแดงได้
นี่จีน จีนหมูป่ะ
จีนหมูป่า
หมูป่า
จีนหมูปลาป่ะ
เออหมูป่า
อืม
เอาบ่
เอาอย่างไปกินเขาลง
เอาลองซื้อ
เนอะพอไป เอาอย่างไปกินแรงเอา
บัวรอก่อนมีมีเงินจบ
ซุปพักป่ะซุปไปแล้วเมื่อคืน
จุบผัก จุบไปแล้วเมื่อคืนรอก่อนมีอะไร ทำแล้วเนาะเลยก็ได้บ่มี
อืม มาคำจังหน่อยครับตลาดเริ่มจากไหวแล้ว อันนี้หมากยัง
มักตู้
ฮะ
มักตู้บ่
อันนี้หมากหมากหมากยัง
บักชู
หมากสู้ หมากซู เป็นอะไรเนาะหมากซูป่ะเนี่ย
เป็นอันนี้แหละ
บ่เอาเอาเฮ็ดอะไรกินอันนี้
แกงใส่หมู
แกงบ่ โอ้
เป็น
หมากซู
จำแจ่ว
จะกินแม่แซ่บอยู่หวาน
อืม
คั่วใส่สิ
โลสิบพัน
บ่
เหมา
เดี๋ยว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 ให้เจ้าของพื้นที่เพิ่นพามาเอา หมักซูโอ้หมักซูครับ เป็นหมากยัง
อินลา
สบายดี ผมแม่ค้าฮันนี่ผู้งามนะซื้อหมักซูซอยเพิ่นนะ <laughs> เฮ็ดอะไรกินอันนี้ เจ้าของพื้นที่เอา
อ๋อ
เอาคือสิบ่ฮู้
โอ้โหแก
แกงก็ได้เนาะ
บ่
แกง
โลเท่าไหร่
โลสิบพัน
สิบพันบ่ โลสิบพันเนาะเอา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 ชิมเอาหน่อยไหนเจ้าเจ้าเอาให้หน่อย
รู้เรื่องลิ้น
เอาจากโลก็ได้
เป็นยังรออยู่
บ่แม่นเอาแบบเอาเอาโลเอาไปซิมมานะ
เอาโลหนึ่งว่ะ
อืม
ตัวจะพัน
อืมแม่ค้าพักร้านนี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านต้องมักคือผมนะครับ แม่ค้าร้านนี้น่ารักนะครับ
งาม โบเนาะไปบ่มีเลย
อ่านี่สิปัน เอาไปเฮ็ดแนวใดกินนะนี่
อ่าเอาไปแกงใส่กระดูกก็ได้
แม่ค้า ชื่อว่าอะไรครับ
ซื้อกุ้ง
กุ้ง
เลย
โอ้กุ้ง
ไม่แมน
เนาะแล้วป้าป้าเบิ่งดูใบสิพัน บ่เป็นหยังครับผมมากับป้ากับลุงอยู่ครับมื้อนี้
โอ้ยโอ้ยลงแล้วอันนี้
ฮะ นี่บ่อ่ะอ่ะ
เออนั่น ไป
ป้ากับลุงมากับป้ากับลุงนะครับพอดี
เบิ่งกระเหาะ
อ่าพาพี่น้องมา ทักทายแม่ค้าซื่อ เนาะ เอากุ้งเอากุ้งมีคอนแทคบ่ มีม่องแฟนคลับค่อยไปส่องมึงบ่ ไปติดตาม มีบ่ ติดตามได้ทางใด
อ่า ทางเฟซบ่
Facebook ก็ได้
สีวัง
ฮะ
สีวังเป็นภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นคนไทยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนึงได้ อ่ะ เดี๋ยวพอเอาสถานที่ติดต่อให้นะครับ
เปลี่ยนภาษา ภาษา
สาระภาษาอังกฤษว่ะ
โดยภาษาอังกฤษ
อ่า คอนแทคจะไปให้พี่น้องครับ ผมมากับลุงนะครับลุงอยู่นะครับลุง เป็นหูเป็นตาอยู่ครับ <laughs> ทีนี้แหละจะมีคนไปติดตามเจ้าหลายถ้าเบิ่งได้ จะมีผู้บ่าวไทยเข้าไป ลมเจ้า
คือว่าบ่เห็น
ฮะ
บ่เห็น
เอาเจ้ากับพิมพ์ซื้อเจ้าถึกบ่
ถึกแล้วแต่ว่าบ่เห็น
ตัวนี้โมเมนต์
บ่สิเอารูปให้เบิ่ง
เอานามสกุลใส่เอาพิมพ์เต็มแล้วเนาะนี่
เต็มแล้ว อ่านี่
ใส่ อ่ะตามนี้เลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปขึ้นไปให้ นะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับมันมันดับละมันมอดละ มันมอดละพี่น้องครับ ตามนี้เลยน้องกุ้งนะครับแม่ค้าอยู่เวียงทองนะครับ ท่านใดอยากจะมาซื้อหมากยังก่อนฮะ
อยากมักซื้อ
ซื้อหมากอันนี้
มักซู
หมักซุ
มักซูเขาเอิ้นว่ามักซู
หมักซุก
มักซู ซอช้างซู
หมักซุก
ซู
หมักซุก ซุก
ซู
ซุก
ซู
โอ้ซุกละซุกหรือซุก
มักซู
อ่าตามนี้ครับ สำเนียงออกมาถึงเอาเข้าใจได้เข้าใจได้ ได้แล้วครับ ได้แล้ว
สู้
มังยัง
แกงกินก็ได้
มังยังก็แม่
มักสู้
มักซู บ่ามัก
มักสู้
มักซุกมักซุกสำเนียงบอก
สู้สู้สู้
ฮะ
สู้สู้
มักซุก โอเคโอเค เจ้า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  อ่ะสำเนียงว่าคือเพิ่นนะครับ สบายดี
มีเยอะเลยสัตว์ มันจะเป็นมาแค่เครื่อง
มายังกับสำเนียงตามที่พี่น้องได้ยินนะครับ อ่าพอดีผมบ่เคยกินครับเดี๋ยวซื้อไปให้ป้าไหว อ่าเฮ็ดปันซิมเบิ่ง
สาม เขาว่าบ่บ่ได้สามสิบสอง
ได้อย่างไปกินละเฮาลุง
มันจะเบิ่งเขาเนาะ
<laughs> ผู้สาวน้อย ผู้คนน่ารักมากนะครับ ที่ สปป.ลาวแล้วก็ ที่เวียงทองแล้วก็ทุกสถานที่นะครับ พี่น้องสปป.ลาวเพิ่นจะ อ่าน่ารักมีรอยยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ ทักทาย อ่าคุย นำด้วย ถึงแม้เฮาสิบ่ฮู้จักเพิ่นก็ตามนะครับ
อืม
กินหมูบ่
กินหมู
หมูยังเนี่ยหมูพัน
หมูพัน
หมู
จนกำแล้ว
หมูพันบ่
อืม
อืม
ทำมาเมื่อซอยต้มข้าวเปียกกันนะ
บ่ หมูพันหรือหยังอันนี้นี่ป้าเอานี่
หมอนี่ก็ได้ พัน
เอา เอาเงินไว้เสียรอบบ่นี่ ลมกับผู้สาวแล้วลืมมองไว้เงินแล้วบ่นี่
เราเลยละของมาพี่ ห้าสิบสี่แม่ห้าสิบสี่
โอ้ยพี่ ป้าได้หมูครับ จิ้นหมู อันนี้บ่แม่นหมูป่าหรอวะเนาะหมูพันธุ์บ่
แม่นหมูพัน
หมูพันธุ์ครับ บ่แม่นหมูป่า มิลินไต ได้มาหาแม่เฒ่าบ่มิลินนี่
ฮะ
หับไปอยู่หันนะลุง
เออเออ
ปลาเครื่องห้าจ้ะ
ได้โตยังน่ะ ไหน
ในตัวก็หอ
เอาไปเฮ็ดแนวใดกินจั่งแซ่บ
ต้มผล <laughs> เมื่ออาตื้มกันกระสอบอายุวนมากัน
ต้มพูน โอ้ โตกระหอกครับ อ๋อถ้าพูดเป็นปลาเนาะ
นั่นแหละ
ขายปลาครับทั้งหมด กาสีเป็นโซนของกินนะครับด้านนี้ แล้วก็เป็นโซนของไส้ด้านเทิงนะครับนี่คือตลาดเวียงทองนะครับพี่น้องพัดไปพันมา ทางเมืองเวียงทองก็ ลองแวะมาอุดหนุนนะครับพี่น้องทาง เวียงทอง มาแวะชมสินค้าการเกษตรตั้ง พี่เบิ้งแล้วก็มาซิมหมากกันนี่ละหมากซูหมากซุกหมากหยังนี่ละครับผมก็ออกสำเนียงบ่เดือกัน มันจะเป็นแนวใด
ไม่เกี่ยวกับแบบ
นะ
หมู่เฮียนเฮียนน้ำเดียวต่อหัน
บ่อันนี้หมูลุงว่ะ
อ่าเฮียนน้ำเดียวต่อหัน
สบายดี
โดยสบายดี
อันนี้หมูลุงผมนะครับโอ
เสื้อบ่อยโหล้นั่งในไล่
ผู้สาวเวียงทองมีแต่ผู้งามๆตัวนี้
เออผู้งามๆบ่ทันได้ผัวติดต่อ
สมัยตอนเฮียน
ว่า
ให้แหน่เด้อ
ยังไม่มีผัวป่ะเนี่ยพี่น้องครับสงสัยจะได้ขอคอนแทคอีกแล้วครับ
แม่น
Facebook เจ้ามารับรองผู้บ่าวหลังไปหาเจ้าเลย โอ้โสดสนิทป่ะครับ
โสดสนิทเลย
อันนี้เป็นหมู่ของลุงผมครับเรียนหนังสือน้ำกันมาสั่น แนะนำตัวเนี่ยซื้อวันเอาเลย
สบายดี ชื่อสมฮัก
ซื้อซื้อเล่นซื้ออย่าง
ชื่อฮัก
ฮัก
โดย
สาวฮัก
ภาษาไทยก็รักนั่นแหละครับ
รักอ๋อสาวรักฮัก ฮักนะครับ
ลาอโลบ่ออกอะไรอโลห้า
สาวฮัก เอาแบบนี้เจ้าอยากมีคนลมนะมายากเจ้า Facebook เจ้ามาเต็มเลยเจ้า ย่านแต่เจ้าตอบบ่ทันนั่นแหละผู้บ่าวไทยสิมาลมเจ้าน่ะ
เว้าเว้าไล่ละ เว้าไล่เนาะ
เออ
เอาแท้บ่ซื้อเฟซบุ๊กนี่
เอาแท้เอาแท้เลย
นกไปก็ใส่นกอ่ะไว้มาค่ายเครื่อง
มาอยู่ในดิผัวมันก็เฝ้าอยู่หานะ
ผม นะครับ
ฮะ
เอาใจพี่น้องเลยนะครับ
ไปบ้านเลยสปอร์ต
มาครั้งนี้
ไปสวรรค์
นะครับผมจะขอคอนแทคให้พี่น้องอย่างเดียวเลย นะครับ
ผู้บ่าวไทยสิบ่มักเลยผู้สาวลาวขี้ร้ายปานนี้
นี่สาวฮัก สาวฮักสายขายข้าวเปียกโอ้กระเจ้ามักก็ บ่มัก บ่มักสินอะไรเนาะ อันนี้มูลุงท่องนะครับ
เอาแต่รถ
นี่ลุงกับมานำบ่แมนว่าไปรักคุยสาวนะครับลุงมานำอยู่ครับ
มาเลย
เคยบ่มีห้อมเที่ยวน่ะกระเทียมเที่ยว
บ่ได้ให้
นี่เด้อร้านสาวฮักเด้อ
เดี๋ยวไปเฮียนต่อวะ
ไกลไปไกลมาเรามาซื้อเด้อเนี่ย
ไปเรียนจบมาแล้ว
จบละ
จบมาได้สามปีแล้วดิ
เฮียนเมื่อใส่ ไปเฮียนเมื่อใส่
ตาย เรียนนั้นจบกับ พ่อแม่จะทีแฮนหัวละ
แม็กกี้ไปได้มาบ้านวะ
เพื่อ
แม็กกี้ไปได้มาบ้านขึ้นบ้านวะ
มา
วะ
มันไปเรียนอยู่มันเวียดหากนมาดิ
โอ้
<laughs>
อุ้ยเบิดแล้ว
ไอ้มู่เลยได้ลูกทำได้ลูกทำได้เมียละ
เพิ่นมาตลาดผมย่างมานะเพิ่นครับผมก็สนใจแต่นี่แหละเพราะอันอื่นครับพ่อได้เห็นอยู่
หมู่แต่ละคนนั้นเขาอันจน
โกนโบเปมันก็เอาเอา
บ่
เอาเมียล่ะ <laughs> โกนโบเปโกนเปมันก็เฮียนเป
บัวกันยังเขาเปียกอยู่นี่แหละบ่มีแล้วเด้อบ่มาละ
เอ้า นี่ลินดีใจว่าได้มาหา แม่เท่านี่วันน่า อย่าลืมเด้อคอนแทคเจ้า Facebook เอามาเลย อ่าพี่น้องค่อยสิไปจอบส่องเจ้าบ่าเนี่ย เจ้าเตรียมตอบคอมเมนต์เลย
อันซี่เลย
นะครับเดี๋ยวผมชี้ แล้วผมสิแอด Facebook แล้วก็สิทายไว้ให้ไว้ให้พี่น้องครับ
ลูกกันไม่เหลือผักมาลวกละเอาผักกาดมาลวกนะบ่
เดี๋ยว
นี่ ปั๊บอ่าพี่น้องครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว เบิ่งท่านกับท่านนะครับพี่น้องเบิ่งว่าท่านสต็อปเอานะครับนี่สาวรักหรือสาวฮักนะครับ
เอาเลยเนี่ยแบบ
สาวฮักอยู่เวียงทอง เนี่ยลานเพิ่นกะ พี่น้องตรงเข้ามาทางนี้เราจะเจอเลยครับเพิ่นขายข้าวเปียกอยู่ ขอบใจเด้อ
สามสิบเก้าพันค่ะ
สามสิบสอง
อันนี้ครับป้า
แน่นี่ก็มี
นี่เงินเก็บเนี่ย
นี่ก็มี
เบิ่งหน้าไหมคะเหือย้อยเหือใหญ่
ฮะ
ลายมือจำกี่เบี้ยมเด้อ
กี่จุดตีละ หาได้ละบอน
ยันยันแต่เจ้าบอกบ่น่าให้ Facebook เลยมาหลายแท้สิว่าถ้าเบิ่งเด้อเจ้าสิมีเวลาขายเครื่องจะสิได้ตอบจากผู้บ่าววะเนี่ย
เจ้าอย่าเอาคนคิดตัวมาหาคอยเด้อ
อันนี้อันนี้มันต้อง คือคือ เอฟ ซี ค่อยที่เบิ่งอ่ะถ้าเจ้าสิติดต่อมาหาเจ้าเองแล้วเจ้าก็ลมกันเอาเด้อ <laughs> โอเคเนาะขอบใจเด้อขอบใจเด้อ อดีป่ะแม่
ดี
<laughs> จ้า
เคยเฮ็ดอยู่บ่นี่
นี่ยัง
เฮ็ดวี
ฮะ
เฮ็ดวี
เฮดบี้ โอ้นี่นี่เฮดบี้ครับ
เออมันออกน้ำค้อนไม้เด้เขาเจ้าเฮ็ดไห้มันออกน้ำค้อนทางไห้นะเห็นไหม
โอ้มันออกน้องคอนที่เขาเฮ็ดให้น่ะ
แม่น
มันคือเฮ็ดบดบ่
บ่คือ
รู้จักเฮ็ดบดบ่
โห
แต่เนี้ย บ่คือเนาะเอาไปเฮ็ดอะไรกินน่ะ
ไปเฮ็ดมก
บ่
อืม
เอาไปลองบ่
อยากลองบ่ เฮ็ดมกคือมกเฮ็ดอาหารนั่นล่ะเฮ็ดบดเฮ็ด
บ่ บ่
ข้าวนั่นแหละ
อืม เอาแล้วแต่ป้า
บาเพียง น้องมีคุยมาฮะอยากตีเลยพอซื้อ บ้าบ้าปืนบ้า แล้วไป ไป ลังแล้ว
ได้ข้าวเปียกครับมื้อนี้ไปกินแล้วก็ มี กินหมูแล้วก็มากันนี่แหล้วครับ ผมจะไปลองชิมมึง
ไปเบิ่ง ฮะ
คือเดียวไหน
อะไรเอ้ย ไป
สาวเวียงทองเนี่ย เพิ่นสิฮ้องว่าทั้งพี่นะครับทั้งบ้านแม่เฒ่าผมที่ที่อยู่พ้นสีพ้นค่ำนะ พ้นเจริญนะครับเพิ่นสิฮ้องทั้งพี่ว่า มาเมืองเหนือนะครับมาเมืองเหนือ สาวเวียงทองเพิ่นจะมีผิวผิวขาวมากนะครับผิวขาวผิวเหลืองนะครับผิวเพิ่นดีมากทั้งพี่
ขายเครื่องอยู่ เออเออ เออเออเอ้ยจะไปส่งก็ได้เอ้ยยังทัน
ใบอยากได้ปืนใบ
นะครับบรรยากาศตลาด เวียงทองนะครับพาพี่น้องมาชมบรรยากาศตลาด น้ำกัน
จะมายังมาเบิ้ง
ผมก็ ขอ
นะอันนี้ค่ะ
คอนแทคให้พี่น้อง
อันนี้ไหม
อ่าผู้สาวสองล้านนะครับ <laughs> ให้พี่น้องแล้วพี่น้องยังตามไป นะครับตามไป ล่มหรือว่าตามไปคุยนะเพื่อนเอาครับ อ่าหลายท่านบอกว่า บ่าวนิพนธ์หา เมียให้แน่ติดต่อสาวให้แน่ผม ผมหาให้ว่าได้นะครับตอนนี้ผมหาคอนแทคให้พี่น้องเราก็คือ ผมหา Facebook ให้พี่น้องที่เหลือกับพี่น้องก็ไปคุยไปจีบเพิ่นเอานะครับ หาได้แต่แบบนี้นะครับเฮ็ดให้ได้ซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับ
สามสิบห้า
ใช่บ่
ที่เจ้านะ
บ่
เอาเป็นเอฟ
แท้
ซี จะได้
แท้บ่
ช่องเพิ่นยังไหน
ซ่องซื้อหยังซ่องหยังซื้อหยัง
บ่าวนิพนธ์
แม่นวะ
มีแต่แม่เบิ้งนะลูกบ่ได้เบิ้งนะ
เออ
มีแต่แม่เบิ้งลูกบ่ได้เบิ้ง
เอาเป็นเอฟ ซี จะได้
แต่ว่าช่องอย่างวะ ช่องอย่างวะ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเข้าใจเด้อ
โดย
เฮียนอยู่มอใดแล้วนี่ ฮะ
เฮ้ยเสียผัวแล้วว่าสิแม่
เรียนทปสี่
บอกเพิ่นไหม
บอกคนแม่
เสียผัวแล้วได้
เสียผัวละโอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเฮียนอีกก่อนเนาะ
เรียนก่อนนะ
เออจบมหาลัยกันยังเอาเด้อ
ยานจบอยู่ดอกมหาลัย
โดยแม่
อืม
มหาลัยอัน
เป็นสาวก่อนยังเอาเนาะบ่ฟ้าวดอกเนาะ
ก้อน
อืม
โดยแม่
โดย
เออเชียวผู้บ่าวไทยหรือเอาผู้บ่าวลาว
เพื่อเอาอันเอาไปกันเลย
เอาก็ได้
ที่เฮามักเนาะ เอาไปก็ได้ที่เฮามัก
เออ
จะแล้ว
โอเค
เอาไป
โอเคเป็นสาวกันเนาะยังเอาเนาะ ตอนนี้เฮียนหนังสือกันเด้อตอนนี้น่ะ
เอาไปก็ได้ที่เฮามัก
กลางโค
บรรยากาศอยู่ตลาดเวียงทองนะครับ ถาปะ บี เอ็ม ได้ยังไงได้ปืนบ่อู้ได้ เอ เค สี่สิบเจ็ด พูนะอาก้าเลย บี เอ็ม
ตัวนั้นสิบห้า
จะร้อยงัวแล้วจะเขาค่ายเอาแก้วจ้อน
แล้วเพิ่นถ่ายเอาแค่วเฮ็ดจังได๋
แล้วอย่างนั้นก่อนช่อง YouTube ดูก่อนนะ
อืม
สบายดีเด้อทางนี้
เอาแม่เพิ่งแม่ เอาแม่เบิ่งแม่
เป็นเอฟซีบ่ฮู้ซื้อซ่องบ่
เล่นตะเกียบพูดใจ
โอ้ บี เอ็ม ได้ เอ เค บ่นี่ โอ้ได้อาก้าเลย บี เอ็ม เนี่ย
เฮ้ยจะมาลุ้นใจเรื่องเจ้าไหนหรอ
นะครับเอาเร็วๆยาวๆเลยนะครับคลิปนี้
แม่อันนี้เค
เอาไว้ได้ยังผักกาด อาก้าเนี่ย เอ เค สี่สิบเจ็ด
แม่จ้า
โอ้ได้อาก้าวะนี่ เอาไปยิงตัวนกเด้อ
สี่พันก็บ่ได้
นี่ว่าเอ็ม
มีลูกปืนนะ
บอก
เออ
อืมนี่เป็นผักกาดนะนี่นี่นี่บอกพ่อบอกนับตัวนี้ใส่
นี่
นั่นนี่ใบห้าสิบพันนี่ป้า
บ่มีเงินทอน
ฮะ
บ่มีเงินทอน
เจ้าพันกะ
ใบสิบพันนี่เด้
ผักกาดอะนะ
นี่นี่ใบสิบพัน
พันกับห้าพันกูไล่ไปว่า
เท่าไหรห้าพันบ่
สิบห้า
สี่ห้า
เออนั่นแหละ
เมื่อเนี่ย
แน่เนี่ยถูกละ
อืม
ไปพอเราซะ ไม่เอาเงินก่อน
ไป มาเนี่ย
ไป
ไปครบแล้วครับ ไปกันเด้อสาวฮักเด้อ ครบแล้วได้ครบแล้วครับ
แม่ได้อันน้อยๆฮะ จับหัวมันนั่นหัวเจ้า เปิ้นได้แม่เนาะ
ห้าครับ พอแล้วเราวันนี้ ได้ข้าวเปียกได้พักนะครับแล้วก็ได้มากันนี้ละ
มักโซ่
ปะ มายังก็
มักโซ่
หมักสู้ หมักสู้ เอ๊ะผมก็บอกถึงจะได้หมักสู้
อยู่เอิ้นนั่นแหละ
บ่ฮู้บ่มีบ่เห็นได้นี่มากันนี่ฮะ มาครับมานี่ ไปแล้ว